สวัสดีครับพี่น้องครับ อ้าวยังอยู่กับทีมงานรถดำสายจวดคือเก่าพี่น้อง โอ้เพิ่นนี่รอรอไว้หนายักษ์นี่ เครื่องเท่าไหร่นี่สองร้อยสิบหรือร้อยเจ็ดห้า โอ้ เอาดินทรายนะครับ ดินทรายมาลงนะครับ ปูทางไปน้ำพี่น้องขันบ่ปูทางมันแลนบ่ได้นะครับต้องเอาทรายมาปูจังหน่อย นะครับ ย่ำเจอหนักๆเข้าไปก็ บืนกันบ่ไหวครับเพราะว่าขี้ตมมันมันมืนนะครับดินเหนียว เอารอรออีกคันหนึงครับนี่โอ้ ผู้ใดนอนนี่ส่งเขาประกวดแต่งงามเถอะ ทะเบียนยังบ่ทันได้ตัวนี้ หรือเพิ่นบ่ติดมาบ่ เอาปลาแขกครับ โอ้ ว่ามันสองร้อยสิบบ่แม่นครับร้อยเจ็ดห้าครับ อืม ปลาแขก ดินด่วน เออ โอ้ยางยังติด เกือบเลยพี่น้องเลย เอื้อ โอ้เละเละเละพี่น้อง มา เอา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  เออ เออโอ้ติดฝาท้ายครับติด ติดกระบะนะครับ อ่ะอยู่กับ ลูกครึ่งอิตาลีอินเดียครับเชด cx สองหนึ่งศูนย์ ซี นะครับ นี่รถขุดขนาด ยี่สิบเอ็ดตันครึ่งนะครับ อืม โอ้ โอ้ โห ทำเลยป้าทำเลย เอา ร้อยแปดห้าครับ เอช โอ เจ็ด ซี เอานี่คันนี้แรงพี่น้องคันนี้แรง เออ โอ้ ผู้เบาขับแต่แท้ รถแรงปานนี่ ปุงกีใหญ่ครับ หนึ่งคิว ศูนย์จุดหนึ่งคิวนะครับ ใบแท็กแปดสิบเส้นใส่โรเลอร์เจ็ดลูกเจเลียสองตัวนะครับ ปั๊มเจสามวีพี่น้อง เครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องเฟียสนะครับ เอฟ บี ที หกสูบ เทอร์โบเข้ามันเร็วนะครับ ร้อยห้าสิบเจ็ดพลังมา สำหรับ เจ้าเคสตัวนี้พี่น้อง ลูกครึ่งอิตาลีอินเดีย หรือว่าไอ้หนุ่มโรตีครับ เออแต่ว่าปุงกีเพิ่นนี่สุดยอดอีหลีพี่น้อง ปุงกีใหญ่ อ่า โอ้ ดินยังนมนวมอยู่พี่น้อง รถแมคโครมานี่นมเนียมนมเนียมอยู่ ร้อยเจ็ดห้าครับฟ้าระดาซับ กำลังเอาดินมาถมก่อนพี่น้องทำถนนซะก่อน อ่ะเฮ็ดถนนถอยเข้ามาเอาดินซะก่อน เอาดินมาถมยังนมเนียมนมเนียมอยู่ได้พี่น้องนี่ดินที่เพิ่นเอามาถมนี่เป็นดินทรายนะครับ ดินที่แห้งแล้วนะครับ อ่ะสำหรับรถขุดค่ายเช็ดผมก็ เห็นตัวจริงเป็นครั้งแรกคือกันพี่น้อง อ่ะผมก็เห็นตั้งแต่ รถตัดอ้อยนะครับสำหรับรถเคสนี่ อ่ะ ผมก็เพิ่งได้เห็นคือกันนะครับสำหรับ ค่ายรถขุดเคสเป็น เครื่องยนต์อิตาลีนะครับ เอฟ วี ที หกสูบนะครับ เทอร์โบเขามันเร็วพี่น้อง เป็นเครื่องยนต์เฟียตนะครับ ประกอบที่ประเทศ อินเดียนะครับประเทศแขก สำหรับ โรงงานประกอบเพิ่นนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องอิตาลี ปุงกีหนึ่งคิวครับหนึ่งจุดศูนย์คิว ปุงกีใหญ่พี่น้องโอ้ปุงกีงามงามนะครับเป็นกลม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 มนมน โอ้ จัดเต็มนี่ก็คิ้ววัวพูดแล้วพี่น้องนี่ โอ้ โอ้บังนี่ไหม เอา สำหรับร้อยเจ็ดห้านี่ น่าจะไหวครับ นี่ สบายครับ รถใหม่ นะครับ ตามมาด้วย สองหกศูนย์ เจ โอ แปด อี ครับ คอมมอนเรลเทอร์โบ เจ็ดพันแปดพันซีซีพูดแล้วพี่น้องนี่รุ่นนี้ หรือว่าเครื่องใหญ่ นะครับ แรง บ่อเจริญทรัพย์ จัดเต็มครับ เพราะว่าสิเป็นสปอร์ตไลท์ เป็นนาซา แม้แต่บังฝุ่นนะครับ โอ้โหดโหดกันเลยครับ อื้อหือ โอ้เสียงเบรกคน ตึก อ่ากำลังแต่งหนทางครับเพราะว่ามันดินมันโลมนะครับต้องเอา ดินถมไปน้ำนะครับเอาดินเหนียวออกไปน้ำ อ่าเอาสองต่อเลยสำหรับรถรถดำเฮา เออ โอ้บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ยกขึ้นดากเงื่องเพ้อเว้อกันล่ะเว้ย หนึ่งชิว พารวย อ่าจัดหนักๆเลยรถแรง โอ้โห เยอะ เอา ไป พลังหกสูบครับ เอ้ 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 สุดยอดสุดยอด เอา ไหวบ่เอา เออขี่ผงขี่ผงซ้ำนี่ แต่ละคันนี่พี่น้องเอ้ย อ่ะพลังหาสูบครับร้อยเจ็ดห้า เอ โอ เจ็ดสี่ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากตอนพี่น้องซ้ำนี้สักก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผม ขอให้มีความสุขสุขสุขคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรถขุดค่ายเช็ด งานลอกอ่างเก็บน้ำนะครับ ตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ